ข่าวด่วนล่าสุดครับคุณผู้ชมครับ ขุดพบเรือตะเคียนอายุ สองร้อย ปี ฮือฮาชี้เลขเด็ดครับ เมื่อช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาของวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี สองสามีภรรยาคู่หนึ่งครับ รับจ้างขุดลอกคลองครับ สามีเนี่ยชื่อนายเอ ภรรยาชื่อนางสาวไมายนะครับ ในระหว่างที่สามีนั้นก็คือนายเอกำลังขุดลอกคลองนะครับ ดันขุดไปเจอเรือไม้ครับ ก็เลยส่งรูปไปให้นางสาวไมายดู ในขณะที่นางสาวไมายเดินมานะครับ ยังไม่ถึงจุดเรือครับ ก็เห็นเป็นหญิงสาวผมยาวนั่งอยู่กลางลำเรือ สวมชุดไทยสีทองนั่งอย่างสง่างามทีเดียวนะครับ และทางเจ้าแม่เนี่ยยังสื่อสารกับนางสาวไมายด้วย บอกว่าหิวมากๆเลย สองสามีภรรยาคู่นี้ขนลุกทำอะไรไม่ถูกครับ ก็เลยนำธูปเทียนพวงมาลัยมาไหว้เจ้าแม่ครับ ทางเจ้าแม่ก็เลยชี้ไปที่กลางเรือ เห็นเป็นตัวเลข สองสอง และ สองสามห้า ครับ โดนัททอล์ครายงาน อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวด่วนที่กำลังเป็นกระแสครับ